ครับส่งมอบ Honda City พี่ชำนาญกันอ๋อหิวข้าว <laughs> ตอนนี้ตอนนี้เที่ยงแล้ว <laughs> หิวข้าวแล้วพี่ออฟพี่ออฟมาดูเทียน่านะครับจองเซ็นไฟแนนซ์ นะครับจากอ่า แหลมฉบังเนาะชลบุรีนะครับผม เทียน่านะครับ อ่า เทียน่าติดจองนะครับ มามาพร้อมกันนะฉุกละหุกหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่าฉุกละหุกหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ชายไม่รู้จะมาไหมเนี่ยพี่ชายซีวิกเนี่ย <laughs> อ่าถ้ามาเดี๋ยวถ้ามาหลังจากนี้ก็ดีนะครับเดี๋ยวถ้ามาชนกันนี่ ฉุกละหุกแน่นอนนะ ตอนนี้ชนกันนะฮะ ชนกัน แต่ผมหิวข้าวมากเลยเนี่ยพี่จะเป็นลมมือสั่นแล้วเนี่ย นะเราส่งมอบนะครับเราส่งมอบ อ่าพี่พี่ชำนาญนะครับจากฉะเชิงเทรานะครับซื้อเงินสดนะครับก็เดี๋ยวเล่มตามอีกทีเดี๋ยวโอนให้เลยครับผม เพราะว่ามันติดเสาร์อาทิตย์เนาะ ติดเสาร์อาทิตย์นะครับพี่เดี๋ยวไงเดี๋ยวจัดการให้ครับผม อ่า เหมือนพี่พี่อะไรนะพี่ต้นอ่ะรอเลิกนะโอนนะครับเมื่อวานก็โอนให้เรียบร้อยนะ happy นะครับ แล้วก็พี่วิทยาน่าจะใกล้ถึงลำพูนแล้วมั้งเนี่ย ถึงไหนเราก็ไม่รู้ยังไงก็ขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับ ถึงบ้านอย่างปลอดภัยเนาะ พี่วิทยานะครับมาจากลำพูนเมื่อวานส่งส่งกันที่อยุธยานะครับเดี๋ยวไปลงวิดีโอให้ นะครับณที่ผมถ่ายตอนนี้มันเป็นเวลาเที่ยงนะครับของเมื่อวานเนี่ยยังไม่ได้ลง กว่าจะถึงบ้านเนี่ยกว่าจะเสร็จของพี่วิทยาก็ประมาณสามทุ่มนะครับกว่าจะกินข้าวเสร็จเข้าบ้านก็ห้าทุ่มกลับไปอาบน้ำนอนสลบเลย แล้วก็ตื่นมาก็มาคันนี้ต่อ <laughs> สุดยอดนะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนด้วยที่ไว้วางใจนะ ที่ติดตามแล้วก็คอยมาอุดหนุนหรือบางคนก็กำลังเล็งอยู่ กำลังเล็งอยู่นะครับต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เดือนนี้ปังมากนะครับเดี๋ยวผมจะกับแฟนเนี่ยจะไปจุดประทัดนะหมื่นนัดนะครับ อ่าที่วัดดอนใหญ่นะครับ อ่าเดี๋ยวเอาบุญมาฝากกันอีกทีเนาะพี่เนาะ ยังไงเดี๋ยวหวยก็จะออกแล้วเนี่ยเพราะว่าออกวันอาทิตย์ด้วยนะอีกไม่กี่วันนี้เองนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันนะร้านอยู่ติดถนนนะเส้นลำลูกกาใครจะมายังไงก็เบอร์ศูนย์แปดห้าสองสี่เก้าอ้าว รถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคสักครู่ฮะไฟแนนซ์มา ไฟแนนซ์มาเซ็นของ พี่ออฟพี่ออฟเทียน่านะครับ
ห้าสามสองห้าเนี่ย
อุ้ยผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยตรงสิเพิ่งซื้อเมื่อเช้าเลยแกแล้วก็ รถเข้ามาขายพอดี เป๊ะๆเลย
อันนี้คือลอตเตอรี่แถมให้ด้วยเหรอ ใช่ค่ะ
ให้สิบสองล้าน
ถ้ามาจากเพจจะมีจะมีลอตเตอรี่ให้เฮ้ยคนรู้ไหมล่ะ
<laughs> เนี่ย ตรงเป๊ะเลยผมก็แค่จริงๆผมเอาสามตัวนะแต่มาดูทีเอาตรงสาม
ตัวเลยอ่ะ
สี่ตัวเลยห้าตัวเลยเนี่ย
เนี่ยค่ะหนึ่งหนึ่งห้าสามสองห้า
อู้มันห้าตัวหมดเลย ขนลุกขนลุก
หนึ่งห้าสามสองห้า
หนึ่งห้าสามสองห้าตรงหมดเลย
มันเลขสองเลขสองเลขสองก็เหมือน
หุย มาเมื่อเช้าแล้วผมก็ไม่ได้ดูนะผมดูแค่สามตัวหลังเอง นะอันนี้หนึ่งนะครับหนึ่ง สองห้าสามสองห้าเปเวอร์
แล้วอาจารย์ตรงขนาดนี้
สงสัยจะถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อย่าลืมผมนะฮะ
เอาเอาสามตัวท้ายค่ะ
<laughs> พี่ชำนาญเนาะ โอ้โห
ดูเมื่อกี้นะ
เออตรงตรงจริงด้วยตะกี้ผมไม่ได้สังเกตนะแฟนบอก นะแฟนบอกก็เลยโอ้โหเปเวอร์ นะเปเวอร์นะครับ อ่ะเดี๋ยว โอเคครับ อ่ะแม่มายืนนี่
ได้ค่ะได้ค่ะ ถ่ายหน้าคันนั้นได้ไหม
<laughs>
น้องแชร์น้องแชร์ยังอยู่ในกล้องไหมคะ โอเคค่ะ
โอเค แล้วก็น้องกิจมีลอตเตอรี่ตรงเป๊ะ สี่ตัวเลยอ่ะ
สี่ตัวเลยเหรอ
แล้ว
อย่าลืมนะอย่าลืมนะ
ผมมาเอาทีเดียวนี่นะ
โอ้โหคนลุกเลย
ไม่ตรงห้าตัว
ที่แรกดูแค่สามตัวแล้วตรงหมดเลย
ตรงห้าตัวเลย
อ่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอให้ถูกหวยนะครับพี่รางวัลที่หนึ่งนะที่สอง อย่าลืมตีโค้งนะครับพี่ชำนาญ
ครับครับ
ตรงห้าตัวเลยค่ะตรงตรง
ตรงห้าตัวเลยผมคนลุกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตัวห้าตัวเลยเหรอ
ติดแต่ว่า
เนี่ยทีแรกดูสามตัวนะแล้วมาสังเกตดีห้าตัวเลย
ติดแต่ว่าเลขสองเนี่ยแทนกมค่ะ
เออ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ตรงทั้งทะเบียน
ขอบคุณครับขอบคุณครับสาธุขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ตอนตอนซื้อดูแค่สามตัวท้ายค่ะ
ครับ
แต่เมื่อกี้เอามาเทียบก็ตรงหมดตรงหมด
<laughs> อ่าเดี๋ยวน้องเรียบร้อยครับผม happy นะครับโอ้ลอตเตอรี่ตรงเลย นะฮะ กับฉะเชิงเทรานะครับ ไปแล้ว <laughs> ไปเลย ไปเลย แล้วเรียบร้อยครับผม happy ครับขอบพระคุณที่ชำนาญด้วยนะครับซื้อเงินสดรับรถเรียบร้อยเดี๋ยวเล่มโอนให้อีกทีนึง นะ ขอบคุณครับ บาย ไปแล้ว อ่า เรียบร้อยครับ happy happy นะยินดีด้วยครับผม ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะเฮงๆรวยๆครับผม อ่า พี่ชำนาญบอกถูกแล้วกลับมาจัด ซี อาร์ วี <laughs> โอ้แต่ผมขนลุกนะ ซื้อเมื่อเช้าอ่ะเพิ่งซื้อแล้วผมก็ดูแค่สามตัว ผมก็ถามว่าพี่ลอตเตอรี่มีเลขสามตัวนี้ไหม มี ผมก็อ้าวแฟนมาบอกอีกทีมีตรงสี่ห้าตัวเลย ตกใจเลยอุ้ยขนลุก สงสัยจะถูกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เออ อ่ะ เดี๋ยวรอ อ่า พี่ออฟ พี่ออฟเซ็นไฟแนนซ์แล้วฮะ ไฟแนนซ์มาเซ็นเลยนะครับ อ่า พี่ออฟมาจากชลบุรีนะชลบุรีนะเซ็นไฟแนนซ์นะครับ เดี๋ยวรอผลอีกที น่าจะไม่ติดอะไรนะครับ น่าจะผ่านนะครับเทียน่าเรียบร้อยนะอีกหนึ่งคัน สวยๆครับ แล้วก็อันติดอันติดเดี๋ยวไปส่งวันอาทิตย์ส่งมอบกันที่นี่แหละครับ เพราะว่าพี่พี่ยงพี่ยงเขาจะไม่รู้ว่าจะนั่งเครื่องมาหรือเปล่านะครับ มารับรถที่นี่เลยนะ มาจากเชียงใหม่นะครับ โอเค ไม่ไหวแล้วผมจะเป็นลม เที่ยงแล้วพี่เอ้ย เที่ยงแล้ว เที่ยงแล้วนะเที่ยงแล้วนะเที่ยงแล้ว ก็มีอีกหลายคันนะ สนใจคันไหนก็มาดูได้นะครับ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งเสาร์อาทิตย์นี้ร้านเปิดนะครับ พี่ๆไม่ได้ไปไหนก็มาที่นี่ได้เลยนะอ่ามาดูได้เลยมาดูได้เลยนะครับ พี่ชายนะ พี่ชายผมรอพี่อยู่ <laughs> พี่ชายเมื่อเมื่อที่ชำนาญนะครับ ถ้าพลาดสีทองของพี่วิทยาไม่ต้องเสียใจมาอีกคันเลยนะฮะเออ happy ครับ happy นะฮะอ่ะแคมรี่ยังอยู่ ซี อาร์ วี ยังอยู่ปาเจโร่เรียบร้อยนะ ติดจองนะฟอร์จูเนอร์เรียบร้อยติดจองนะ บอกแค่นี้แหละนะเดี๋ยวรอผลแล้วกันนะครับ ใครที่เล็งสองคันนี้จองหมดแล้วนะครับ จองหมดแล้วสองคันนี้นะเดี๋ยวรอผลไฟแนนซ์เดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกทีแล้วกันนะครับ อ่านอกนั้นก็ยังคงอยู่นะครับ อ่านอกนั้นยังคงอยู่อย่างแจ๊สนี่ผมรีวิวให้ใหม่แล้วนะครับ กับทีด้าน่าใช้เหมือนกันทั้งคู่เลยนะยังไงมาเลือกดูนะครับ สนใจยังไงก็เบอร์ศูนย์แปดห้า สองสี่เก้า หนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะ เสียงไปแล้วพี่เอ้ยมือจะสั่นจะหิวข้าวจะเป็นลมแล้วเนี่ย ไปแล้วครับผม ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณพี่ชำนาญอีกครั้งหนึ่งนะครับ เฮงๆรวยๆเด้อขอมีความสุขมากๆนะครับผม